สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยย่างลงมาเบิ่งกล้วยพี่น้อง ก็เลย มาถ่ายจักหน่อยหนึ่ง เขาเกี่ยวไปแล้วจ้า หลานชายมาเกี่ยวแล้ว โอ้ย ปีนี้บ่ได้ผลปานใดพี่น้อง เลาเฮ็ดหล้า มันเป็น มันเป็นข้าวเหนียวนำค่ะ มันก็เลยแบบ หน้าทงนี่มันต้องเป็นข้าวเจ้า เพราะเป็นข้าวเหนียวอะได้บ่ค่อย บ่ บ่ค่อยดีปานใดนะคะ แต่ว่าก็ยังดีได้เกี่ยว เริ่ม เริ่ม ไอ้ฝนเริ่มเบิดแล้วค่ะ มันเริ่มหนาว พอเริ่มหนาว ใบก็สิเริ่มโลนได้บัดนี้ แห้งเบิดแล้วค่ะ นำทางนำหยังที่แต่ก่อนนี่หึมๆเนาะ เบิ่งข้างบ้านเอางัวเอาควายมาลง มาผูกให้นาไว้ มานอน ลมโซยๆเลยค่ะ อันนี้ต้นพะยอมแม่หน่อย อากาศดีปานหยังค่ะ ก็เลยอั่นบอกกับหลานว่า หลานอยู่กรุงเทพเนาะ ว่ามาเลยปีใหม่ มาทำแคมปิ้งบนคันนาของป้า อันนั้นต้นตะเคียนค่ะ แม่หน่อยเลาะ เลาะใบมันออก สูงเลยบัดนี้ เลาะกิ่งมันออกไหม เนี่ยเห็นบ่คะ เลาะกิ่งเลาะหยังมันออก เดี๋ยวมื้ออื่นแม่หน่อยสิมาเอาไว้ เพราะว่าใบมัน ไอ้ที่แม่หน่อยมัน ไอ้แต่งกิ่งไว้เนาะ บัดนี้ก็เลยได้กิ่งใหม่ เดี๋ยวแม่หน่อยสิเอารถสุกลงมา เพื่อสิมาเอาไปเป็นฟืน เอาไปเป็นไม้ออยฟืน ออยไฟเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งต้นมะข่า มะข่าโมง พอเราใหญ่แล้วไปไวเลยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย นั่น ต้นที่เป็นอัน อันยาวๆเดียวๆคือไม้จิ้มฟันน่ะ พอมาปีนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ที่พากันเพาะกับลูกสาว น่ะ ที่เฮาได้เม็ดมันมาแล้วเฮามาถากถากออกแล้วก็ เอาไปไอ้ เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาลงถุงเพาะอะค่ะ ได้ผลหลายอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ต้นสัก พอยามฝนก็หึมแน่อยู่แต่ว่าถือว่ารอดอยู่แม่น้อยว่า อันนี้ต้น ต้นอีหยังเหรอต้นประดู่ป่าเนี่ย เนี่ยตอนน้อยๆนี่โอ้ยเราเราเราโค้ง ซึ่งแม่น้อยก็เอาไม้ไอ้เอาเอาเชือกมัดใส่กับไอ้ ไม้ดามไม้หยัง เพราะตอนนี้สูงแล้วพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ตอนนี้สูงแล้ว ปีนี้ฝนค่อนข้างหลายค่ะ แม่น้อยก็ย้านแต่เราโค่นเพราะว่า ไอ้โนรูมาเมื่อกี้นี่ก็ก็ค่อนข้างที่จะโค่นไปหลายอยู่ หมายถึงว่าไอ้มันล่มอะค่ะล่มแล้วแม่น้อยก็ดามขึ้น บางต้นก็ดามได้ตรงบางต้นถ้ากิ่งหลายๆก็ ก็เป็นโค้งๆอยู่ ก็ถือว่าแม่น้อยปลูกติดกันเนาะเอาจำนวนหลายไว้ ก็เลยพอต้นใดต้นหนึ่งอันนั้นก็ ก็เลยบ่มีผลเท่าใดเพราะว่าเราปลูกทีไว้เนาะ ผักกฐิน มื้อนี้ก็เลย มาเบิ่งกล้วย ย่านผู้เพิ่นเฝ้าเอาไปกินเบิด เนี่ยต้นนี้ตอนนั้นก็ล้มเด้พี่น้อง บัดนี้ให้หลานชายเอากิ่งกิ่งมันโน้มมาทางนี้ออกกิ่งมาทางทางออก เราก็เลยได้ตรงขึ้นเลยโอ้ดีไว้ต้นนี้ เนี่ยต้นนี้คือกัน ล้มเด้พี่น้อง ตอนที่แม่น้อยถ่ายคลิปตอนโนลู่มาน่ะล้มหมดเลยแถม น่ะเห็นบ่ลมแห้งเลย คันนาแม่น้อยลมแห้งขนาดเลย ลมเย็นสบาย อืมวือวือนี่คือลมนะคะ อันนี้ต้นนี้ที่เป็นพุ่มหนาพุ่มหลังอ่ะ แม่น้อยก็เลยเอากิ่งออกพยอมนะคะเนี่ย เนี่ย ต้นนี้ที่ไอ้ที่แม่น้อยถ่ายคลิปตอนโน่ลู่เนาะ ที่หัวจุ่มน้ำลงไปอ่ะ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วก็เลยเอากิ่งแล้วออก ให้เราเหลือน้อยๆเราจังสิบ่ได้แบบว่าหนักแห้งเนาะ เวลามีฟ้ามีฝนมา เนี่ยต้นนี้ก็ดามสุดฤทธิ์คือกัน <laughs> ดามสุดฤทธิ์แล้วก็ให้มันเหลือแต่ แบบสูงๆไว้สิบ่ได้ต้านลม นะคะ ต้นอันนั้นพะยอม พะยอมกะ จริงๆแล้วเราบ่ได้ล้มน้ำหมู่เด้ เราบ่ได้โค่น เพราะว่าแม่น้อยว่ามัน balance อยู่ แต่ว่าพะยอมไอ้พะยุงนี่เราสิแบบกิ่งหลายใบหลายเสียค่ะพอมีลมมาเราก็หนักแฮงเราก็ไปบ่เอาบ่อยู่ แต่ว่าพะยอมนี่แม่น้อยว่าเราเรากิ่งเรา balance เราสิบ่บ่โค่นบ่เอนบ่เอียงนะคะ แต่ว่าตอนที่ที่ที่แม่น้อย เอาเราขึ้นน่ะเพราะว่า ต้นอื่นไปล้มทับเรา บัดแม่น้อยก็เลยอั่นแต่งกิ่งเราออกแล้วก็เอาไม้ค้ำไว้ สวยงาม อ่าแม่หน่อยมาถ่าย อัปเดตเนาะต้นไม้สิเข้าหน้าหนาวค่ะ อ่าเขาก็เกี่ยวไปเรียบร้อยเดี๋ยวแม่หน่อยสิถาเอาปลาขอนเดี๋ยวแม่หน่อยสิถ่ายปลาขอนให้เบิ่งปลาขอนหลายๆเพราะว่าแม่หน่อยว่ามันต้องหล่นออกจากสาปลาแม่หน่อยแน่นอน เอางั้นแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ